สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 1 กับ 4 เนาะ 6 ก็ 60 61 62 64 65 69 90 91 92 95 96 97 หรือเพื่อนๆจะจับคู่ก็ได้นะ 16 61 14 41 19 91 96 69 94 49 นะคะ จับคู่ไขว้เอาเนาะ3ตัวก็261ที่เราเขียนให้นี่นะ961 419 946 791แล้วก็519เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมาก็มีเข้ามีหลุดเด้ออย่าว่าให้กันเด้อ เราก็ทำมาอย่างนี้แต่มันออกอย่างนี้ที่จริงอีก9 2 6 8 1 5 3 1 5แล้วก็อี033นี่เราทำได้ประจำแต่เมื่อคืนมันไม่ได้เข้าล็อกนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเฮงๆปังๆเด้อ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ